ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ มาเชื่อมงานนะครับผมเปิดหน้ากากไม่ได้นะครับ อยู่ภายนอกนะครับ ก็ปิดหน้าไว้แบบนี้นะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับมาเจอกันสักหน่อยนะครับ วันนี้รับงาน เริ่มรับงานบ้างแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มว่างบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มาทำดิสเบรกอีกเช่นเคยนะครับผม แต่ว่าคันนี้ คือ งานเดิมนะครับ งาน ทำสมัยตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ มาเปลี่ยนขาเป็นแบบใหม่นะครับผม ก็อยากได้เป็นงานเชื่อมแล้วก็เปลี่ยนปั๊มเป็น ปั๊มตัวเล็กนะครับ เป็นปั๊มตัวเล็กแบบนี้นะครับ เป็นปั๊มเวฟ 125R ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสายของพี่เขานี่ของเดิมนะครับ ใช้ทนมากนะครับ สายรุ่นเก่านี่ทนมากๆนะครับ ไม่มีแตก ใดๆนะครับ มีแต่ตัวด้านนอกหลุดเฉยๆนะครับ สายนี้ใช้มาประมาณ5 ปีแล้วครับ แล้วก็ เปลี่ยนจานใหม่นะครับ เปลี่ยนจานให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนปั๊มให้ใหม่นะครับ ก็รองานเชื่อมนะครับ รอพี่เขาเชื่อมอยู่นะครับผม อันนี้เป็นงานเปลี่ยนขา เปลี่ยนปั๊มนะครับ แล้วก็ เอามาเชื่อมใหม่ เดี๋ยวรอดูตอนที่ เชื่อมมาแล้วนะครับ ส่วนปั๊มบนตัวนี้ของพี่เขาก็ใช้เป็นของ NMAX นะครับผม NMAX มันก็จะเตี้ยๆนะครับ แล้วก็เป็นของแท้นะครับ โอกาสแตกโอกาสเสียก็จะน้อยหน่อยนะครับผม ถ้าบริเวณรอบๆก็อยู่ถนนเอกชัยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้รับงานมา หลายวันแล้วนะครับ ประมาณน่าจะ ถึงเดือนแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ แล้วก็ ติดภารกิจหลายอย่างไม่ได้ว่าง รับงานเลยนะครับช่วยแฟนบ้าง แล้วก็ทำติดงานอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็เลย ไม่ได้มีเวลามาถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ บางทีก็ผ่าเครื่องแบบด่วนๆนะครับผ่าเครื่องแบบ เปลี่ยนทรงเปลี่ยนไซส์ลูกสูบนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชุดก้านนะครับ ผมก็ไม่มีเวลามาถ่ายนะครับ ก็เลย ไม่ได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ ในวิดีโอนะครับ ก็จะเริ่มได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ เราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรใหม่ๆ ก็จะถ่ายลงไปนะครับ ช่วงนั้นมันรีบจริงๆนะถ้าผ่าเครื่องนะครับ ไม่มีเวลาถ่ายเลยนะ เพราะว่าลูกค้าก็รอเอาอยู่นะครับ รอเอารถกลับบ้านเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดู ต่อไปนะครับเดี๋ยวไม่รู้พี่เขาเชื่อมเสร็จยังนะครับ แป๊บหนึ่ง ยังไม่เสร็จเลยนะครับ พี่เขาก็ยังเชื่อมไม่เสร็จเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง พีพี วิว นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันตลอด ตั้งแต่คนติดตามยังแค่100 คนนะครับ ตอนนี้10,000 คนแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ขอบพระคุณจริงๆนะครับ อันนี้ถ้าหากใครอยากได้เบรกดิสเบรกแบบ ให้ถูกใจตัวเองก็ลองทักเข้ามาดูก่อนก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะติดตั้งให้ท่าน หลายๆท่านได้ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นปั๊มแปลกๆผมก็ไม่มีเครื่องกลึงอยู่บ้านนะครับบางทีมันกลึงงานมันกลึงลำบากนะครับ บางทีผมก็จะให้เบอร์ช่างพร ไปเลยนะครับ ให้เบอร์ช่างพรให้เบอร์ลงกลึงไปเลยนะครับ ถ้าหากมีอะไรก็ ไปหาช่างพรนะครับ แล้วก็ให้ช่างพรกลึง spacer กลึงอะไรให้เรียบร้อย ในคราวเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมช่วย พี่ๆน้องๆได้นะครับ แต่ว่าให้ผมช่วยแบบปั๊มนั้นปั๊มนี้แบบ ตามสเปคของพี่ๆทั้งหลายก็บางทีมันผมก็ทำให้พี่ไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ทำได้ตามสเปคของผมทำได้อยู่นะครับทำได้ 100% นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ไปเอาไปขัดเลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน ของเขามันเหลืองนะครับ เหลืองมันเจอแลกเกอร์นะครับ ไปเจอแลกเกอร์เดิมนะครับ มันก็เลยเป็นไม่ไหม้นะครับ ต้องเอากระดาษทรายขัดๆนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ขัดไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ เอาแค่มาเชื่อมงานแล้วก็เดี๋ยวเอากลับไปทำนั่นทำนี่นะครับ นี้ล้อลื่นนะครับ ปั๊มตรงนี้นะครับ ถ้าหากใครแบบว่าคิดว่าปั๊มมันไม่ถูกใจหรือว่าปั๊มมันเป็นของเทียมหรือว่ายังไงนะครับ ก็พี่ๆน้องๆ ซื้อเป็นของแท้ใส่ก็ได้นะครับ เป็นของ MSX ล้อหน้าหรือว่าเป็น เวฟ 125R นะครับ เวฟ 125S นะครับ ใส่ได้เลยนะครับผม รับประกันความลื่นนะครับผม มันก็มีบางคันที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็ จะพยายามทำให้มันตรงทุกคันนะครับ ก็ขออภัยนะครับ บางคันมันอาจจะไม่ได้ตรงเต็มร้อยนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ด้วยความรีบและเร่งด่วนนะครับ มันก็เลยอาจจะมี ความผิดพลาดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนนะครับ ด้านบนกันบ้างนะ เวลาเบรกนะครับ นี่ฝนก็จะมาแล้วนะครับ ฝนมืดตึ๊บมาแล้วนะครับ ผมก็จะต้องรีบกลับบ้านแล้ว มืดมากแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ไอ้ตรงนี้เหลืองๆมันเป็นเหลืองๆเพราะว่ามันเป็น ไอ้สีเดิมที่มันติดอยู่นะพอมาเจอไฟฟ้าแรงๆมันก็เลยไหม้เป็นสีเหลืองๆนะครับผม โอเคโอเค เดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว กลับบ้านนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ปั๊มก็อยู่ตำแหน่งประมาณตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าผมได้โทรถาม เจ้าของรถแล้วนะครับที่อยู่บ้านผมที่นั่งรออยู่บ้านนะครับ พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องขัดก็ได้นะครับ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องขัดนะครับแล้วก็ ประกอบเลยก็ได้เพราะว่าฝนมันจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะกลับบ้านครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาว่าจะไปขัดเองนะครับผม แค่มันเหลืองๆเฉยๆนะครับ นี่ไม่ได้ขัดให้ พี่เขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปขัดเองนะครับมันไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเอาประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะลมมันแรงจริงนะฮะ ฝนมาแล้วพี่น้อง ขอบคุณ ร้านช่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ฟ้ามาแล้วนะครับ มืดครึ้มมาเชียวนะครับ ฝนก็จะลงอยู่แล้วนะครับ โอ้น่ะมืดๆไปเลยนะครับผม รถกำลังเยอะเลยนะครับช่วงนี้เนาะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย